แพ่งเนติกสมัยที่ 68 ข้อ 2 ข้อนี้เป็นเรื่องหักกลบลบหนี้ และเรื่องการโอนหนี้ ธงคำตอบวงเล็บกอไก่ หนี้ค่าเช่าที่ค้างชำระจำนวน 20,000 บาทที่นายจันขอหักกลบลบหนี้กับค่าซ่อมแซมรถยนต์นั้น นายพุทธได้ปฏิเสธว่าไม่เคยค้างชำระค่าเช่าจึงเป็นสิทธิที่เรียกร้องยังมีข้อต่อสู้อยู่ นายจันยังไม่มีสิทธิที่จะนำมาหักกลบลบหนี้ได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 344 ส่วนหนี้ค่าเช่าที่ค้างอีก 20,000 บาท ส่วนหนี้ค่าเช่าที่ค้างชำระอีก 20,000 บาท เป็นค่าเช่าในเดือนถัดไป อันเป็นหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ จึงนำมาหักกลบลบหนี้กับหนี้ค่าซ่อมรถยนต์ไม่ได้ตามมาตรา 341 วรรค 1 ดังนั้น การระงับหนี้ด้วยการหักกลบลบหนี้จึงไม่เกิดขึ้น หนี้ค่าซ่อมแซมรถยนต์ของนายจัน 40,000 บาทยังไม่ระงับลง ข้ออ้างของนายจันฟังไม่ขึ้น วงเล็บขอไข่ การเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้จากนายพุทธเป็นนายสุข เป็นการโอนหนี้อันต้องชำระหนี้แก่เจ้าหนี้คนหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 306 ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ด้วยการแปลงหนี้ใหม่ ที่ต้องให้คู่กรณีที่เกี่ยวข้องมาทำสัญญาข้อตกลงด้วย เมื่อการโอนหนี้ค่าซ่อมแซมรถยนต์มีการทำเป็นหนังสือ ระหว่างนายพุทธผู้โอนกับนายสุขผู้รับโอนแล้วจึงมีผลสมบูรณ์ ไม่ต้องมีการลงลายมือชื่อตกลงของนายจันทร์ลูกหนี้ยินยอมด้วย อีกทั้งโอนหนี้ดังกล่าว ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้นายจันทร์ลูกหนี้ได้ ว่านายสุขเป็นเจ้าหนี้มีสิทธิเรียกร้องให้นายจันทร์ชำระหนี้ได้ เพราะการโอนหนี้ที่จะยกต่อสู้ลูกหนี้ได้ตามมาตรา 306 นั้น อาจกระทำได้ด้วยการบอกกล่าวการโอนไปยังลูกหนี้ หรือลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมในการโอน ไม่จำต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อลูกหนี้ เมื่อนายพุทธผู้โอนมีหนังสือแจ้งการโอนไปยังนายจันทร์ลูกหนี้แล้ว การโอนหนี้จึงชอบแล้ว ดังนั้นนายจันทร์ต้องชำระหนี้ให้แก่นายสุข ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องโดยตรง